บ้านตระกูลชัย ตำบลบักดอง อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ หมู่บ้านตัวอย่างตามรอยเท้าพ่อ ของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 53 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จากจุดเริ่มต้นโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 53 ได้เข้ามาจัดการฝึกอบรม โครงการเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน ประจำปีพุทธศักราช 2553 จนผู้เข้ารับการอบรมได้นำความรู้ที่ได้รับกลับมาประยุกต์ใช้ในครอบครัวของตนเอง เช่น การทำปุ๋ย
กลับมาเอนกาย ซบลงแนบอุ่น
การเลี้ยงปลา
สู่ความเคย
การปลูกผักสวนครัว จนช่วยให้ครอบครัวสามารถลดรายจ่ายภายในครอบครัวได้อย่างไม่น่าเชื่อ การมีส่วนร่วมของคนในครอบครัวก่อให้เกิดความรักความผูกพัน การแบ่งปันช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน จากเพื่อนบ้านสู่เพื่อนบ้าน นำไปสู่ความสามัคคีในชุมชนต่อไป
สุขยังมี อยู่อย่างพอดี ไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน
ด้วยการสนับสนุนจากหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 53 เพิ่มเติมเต็มในส่วนที่ขาดให้กับชุมชน สามารถขับเคลื่อนไปได้อย่างเต็มความสามารถ หมู่บ้านตัวอย่างตามรอยเท้าพ่อ คนในชุมชนมีความมุ่งมั่นที่จะดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อความสุขของครอบครัวและชุมชนอย่างยั่งยืนตลอดไป
ของดิฉันตอนนี้ฉันก็มีบ่อกบบ่อปลา แล้วก็ผู้ปลูกพืชผัก สวนครัวกินเองค่ะ แล้วก็มีวัวเลี้ยงวัวเอามูลสัตว์นี่มาทำปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพเพื่อจะไปปรับปรุงบำรุงดินให้ดีขึ้น การทำบัญชีครัวเรือนนี่ก็ให้มีความรู้สึกว่าเราใช้ ถ้าไม่จำเป็นเราก็ไม่ต้องใช้ ถ้าเราจำเป็นเราถึงค่อย ใช้แล้วก็ ให้มีการอดออมในครอบครัวว่าเราใช้เฉพาะส่วนที่เรามี ถ้าเราไม่มีเราก็ไม่จำเป็นเราก็ไม่ต้องใช้เลยค่ะ
ก็ส่วน งานส่วนรวมนะคะ ก็จะมีการทำปุ๋ย ก็บางคนได้ปุ๋ย บางคนได้แกลบ บางคนได้เศษใบไม้ ก็จะเอามารวมกัน พอเราคลุกเคล้าปุ๋ยเสร็จ เราก็จะแบ่งกัน ก็จะเหลือส่วนหนึ่งไว้ที่ศูนย์ ไว้ใส่ผักใส่อะไรแบบนี้ค่ะ ทีนี้ ที่เรารวมกันทำปุ๋ยก็เพื่อให้มีความสามัคคี มีความปรองดองกัน และมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ สิ่งไหนที่พอจะแบ่งปันกันได้ก็จะแบ่ง
การมีส่วนร่วมของคนในครอบครัว แล้วก็เวลาเขาเลิกเรียนเนี่ยเราก็จะพาเขาไปรดน้ำต้นไม้รดน้ำผัก เก็บพวกพริกพวกมะเขืออย่างนี้เอาไปทำกับข้าวให้เขากินตอนเช้าตอนเย็นก่อนไปโรงเรียน เขาก็จะดีใจเวลาเขาไปเก็บพริกเก็บมะเขืออย่างนี้ค่ะเขาก็ดีใจ แล้วเราก็จะได้สอนเขาไว้ตั้งแต่เด็กๆ เพื่อโตขึ้นเนี่ยเขาก็จะได้ทำเป็นในสิ่งที่แม่สอนเขาตั้งแต่เด็ก เขาจะได้ซึมซับ และเขาก็จะอยู่ได้ ในสังคมทุกวันนี้ รู้จักการพอเพียง รู้จักเศรษฐกิจพอเพียง รู้จักการปลูกผักเอาไว้เพื่อกินเองในบ้านในครัวเรือนของตัวเอง ก็ครอบครัวก็อบอุ่นนะคะ